เห็ดไผ เห็ดปวกบ่ แม่นอยู่ แม่นบ่เห็ดปวก เพิ่นมาเพิ่นท้วงว่าเห็ด เพิ่นว่าเห็ดปวก เห็ดปวกไผ ผา อันนี้เอามาใส่หมากนาวนี่ กะต่าน้อยๆ นะ สีชมพูนะ นั่งลง
นี่ นี่ นั่ง นี่
ตาสีชมพู ตะกร้าสีชมพูเลยไว้ ในพื้นนะนะ น้อยๆ นะ อ้ายยังนี่นะ อ้ายยัง อ้ายอ้วน
บ่ใจ
บ่ใจ อ้ายอ้วน แม่อยู่ไส
โอ้ แม่ขึ้นเทิง
ฝนสิตกแล้วนะ หึ่นๆ มาแล้วนั่น เอาหมากนาวไปเก็บนี่เร็วๆ มาเอาหมากนาวไปเก็บให้ลุงน้อย <coughs> เอาหมากนาวไปเก็บให้ลุงนี่ เอาหมากนาวไปเก็บให้ลุงเด้อ อย่าพาว ยังบ่ทันเบิด เบิดแล้ว เอาไป ยกไปดีๆ เด้อ ไปใส่ตู้เย็นไว้เด้อ เอามีนใส่ เทออกดูลูก เห็ดปวกครับพี่น้อง
เห็ดปวก
แม่น้องลุงเอาให้ถุงหนึ่ง แม่น้องอ้วนเอาให้ถุงหนึ่ง
จุ่มนี่ ใหญ่เลย
เทลง เทลงกระโตก
ตัวนี้ปอกแล้วแหละ
ใส่ ลองเทลงนำกัน บักอ้วนปอกจนว่าสิเบิด มาปอกเห็ดใส่อ้วนได้แล้ว ปอกเห็ดใส่อ้วนได้เด้อ น้ำปอกเด้อ น้ำปอกเด้อ
เอาบ่น้ำมา
โดย
เอาน้ำมาได้
โดย
เอาบ่น้ำมา
เอิ้นมา เอิ้นมาทีละ
จูมใหญ่ก็มี จูมใหญ่
เทตัวนี้ลูก อ้ายอ้วน เอิ้นได้ไหม เอิ้นได้ไหม อ้ายอ้วนเฮ็ดหยัง ถามดู ถามอ้ายอ้วนดูลูก เห็นบอก คุ้มค่า คุ้มค่ากับการไปหามากเลย เห็ดหยัง บ่
เอาบ่วงมา
บ่วงนะใส่ <laughs> เออ หอมดี อย่าออกไปตากฝนติลูก ยามเข้ามา ของอ้ายนะ ของอ้าย
กินบ่ได้
หามเข้าไปนี่ ว่านี่ จับตัวใน จับอันนี้ เจ็บ จับเข้าเหล็กนั่นเด้อ
นี่
เบิ่ง อ้าว ห่วงทั้งของกิน ทั้งอยากหาม เอา เอา เอา
เฮ็ดก่อน
ให้อ้ายมาก่อนนะ
หัวเข้าไปได้ เอา นี่แหละ มา มาปอกเห็ดซอยอ้ายเนี่ยเร็วๆ
นี่ นี่นะ
มาลอกเห็ด มาลอกเห็ดนี่ ไวๆ มาใช้บ่วงหามนะ สิไปยอมบ่ เอาบ่อนหาม เอาบ่อนหามมา บ่อนหามมา มืดฝนมาอีกแล้วพี่น้อง
มาหา รถนี้ก็เอียง เป็นสอง ขูดเป็นบ่ มังกร ขูดเป็นบ่ ขูดเป็น เอ้า ฮะ
นายสายบ่อนหามหน่อย หามเห็ดเป็นบ่ ฮะ หามก็เห็ดเป็นบ่
เบิ่ง หามไปทางไหน
ได้เห็ดปวกมาสามเจ้า นี่ไปหาอันนี้แล้ว น้องสุปนีแบ่งให้ เห็นว่าสิบ่ได้ เห็นว่าสิบ่เห็น
โอ้ย ได้นี่
ได้คือกัน รุ่นก็ได้คือกัน
ย่างไปทีแรกเห็นเลยบาดเดียว จุ่มจุ่ม โอ้ย ขี้ดินเต็มอยู่เนาะ เอาลงมา มันเต็มอยู่ในเห็ดปวกนี่ เอาลงเลย
พยายามเลยจะเลือกออกต้นให้มันเกลี้ยง
จับเปรียบเทียบเด็กน้อย ถูไฟมาก่อน มาเลย
นี่ของเอ้ยใส่ตัวนี้ กูมันเกลี้ยง ตัวไหนห้อง
ในสายของน้ำเด้ น้อยหามก็เฮ็ดเป็นบ่ โดย เฮ็ดไหน เฮ็ดหยังน่ะ ฮะ
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
เห็ดปวก <laughs> ซีม <laughs> เห็ดปวก <laughs> แม่นบ่ ของไผ เห็ดไผ อ้า เห็ดแม่ กูลงหามาจนเมื่อย เห็ดไผลุด
หาจนเมื่อย
เห็ดไผลุด เห็ดไผ เห็ดหามบ่ เห็ดแม่
ปานแม่ไปหา
มันไปหาอยู่บ่แม่นะ ฮะ ฮะ บ่ เห็ดแม่บ่ บ่ลูก แม่นบ่ เห็ดไหนบ่ งามบ่ งามหลาย
งามหลาย
ทำเสร็จแล้วได้กิน หืม
อร่อย
<laughs> ยังบ่ทันได้กินอร่อยเลย ทำเสร็จแล้วได้กินเนาะ บ่ ทำเสร็จแล้วได้กินนี่ หืม ป้า ต้องลืมบอกประเทศเลยเด้นี่ ของพ่อบ้าน เห็ดอะมาฮอดแล้วเด้อ บอกแล้วมาเอาเด้อนี่
โอ้ย หักแล้ว มีแต่หัก โอ้ย เห็ดหักตลอด มังกร เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยัง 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 เฮ็ดหยังออกมา
เฮ็ดหยังไอ้ถามนะ
เฮ็ดหยัง
หืม
เฮ็ดหยังมังกร
มืดฝนมาจนว่าแหล่บ่เห็นถีบ
ได้จักดอกแล้วไอ้การ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หักแล้ว
โอ้ย เฮ็ดแต่เฮิงบ่ได้โห
โอ้ย เผื่อมันสิขูด
เฮ็ดไวๆ ของไกลหลายนี่
เฮ็ดไวมันก็หักแหละ เนาะ มันมีแต่หัก เฮ็ดหัก
เฮ็ดบ่ได้ขูด
ขูดแต่น้อยเดียวนะ
แล้วก็เอาเก็บ
เห็ดหยังนี่ลูก เห็ดหยัง บอกป้าลุงดู เห็ดอีหยัง เห็ดปวกบ่ เห็ดหยังซะ
โอ้ย ดอกมันน่ะตัวจะเอา
หมุ่นบ่นะ กลัว
บ่แม่นเด้
บ่ได้กินดอก
กิน
<laughs> มันหมุ่นเบิดแล้ว หำ เห็ดหมุ่นเบิดแล้ว
บ่หมุ่นนะ
บ่หมุ่นได้ซะ
เอาตัวใหม่ไปเลย
หำ เห็ดหมุ่นเบิดแล้ว มันบ่เป็นตากินลูก
ของไผนี่ก่อน ของแม่ละ โอ้ เกลี้ยงคักอยู่เด้อ
แม่ใด
ไผอันนี้นะ อ้ายหยัง
แม่ใด
อ้ายหยัง
แม่ใด
บ่แม่นลูก บ่แม่น
แม่ใด
อ้าย
บ่แม่นใด
บ่แม่น
อากาศสิหายบ่ทำเห็นหัก น้ำไหล น้ำไหล เอาลงบ่พอได้แล้วนี่
สายมันมั่วกันอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ด้วยนะ
มืดแหล่มาแล้วพี่น้อง ฟ้าฮ้องฮืนมาแล้ว พังพังพัง ฝนสิตกนะ ฝนมาแล้วนะ ดีแต่มาฮอดก่อนอ้วนเอ้ย คันแม่นซั่นรถ
ใส่ของบ่คำ
แข่งฝนมา มาลอก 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 สูก่อนมันสิหมุ่นนะ
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด
หมุ่นเบิด
เอาจุ่มน้ำโลดอีกนะ ดินทราย
เอาไป เอาไป
เออ มา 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 แม่ไปล้างมาลูกมา มันหมุ่นบ่ได้ลูก
เอาบ่อนหามมา บ่อนหามมา เห็ดแม่ได้
เห็ดไผลูก เห็ดหยัง
แม่ได้ เห็ดแม่ได้
เอาไปล้างน้ำลูก ไปจุ่มน้ำ มันจึงออกเลยนะ เสียซื่อๆ ได้เลย
สวยๆ ทั้งนั้นเธอ
โอ้ แม่ฮุบเอง แม่ฮุบเอง
หมุนเองเลย หมุ่นอุ้ยปุ้ย กูบอกเลยว่าหมุ่นอุ้ยปุ้ย
เอาไฟลงนะคะ ย่านฝนตก